สวัสดีครับพบกับช่องของ Latte toy อีกแล้วครับวันนี้ผมก็ได้พัสดุมานะฮะ นะครับก็รับเป็นรถนะครับที่ F มาจาก ในเพจนะฮะก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับนักสะสมรถเหล็กได้เอาออกมาแบ่งปันนะครับให้เราได้สะสมกันนะ แกะออกมาแล้วนะฮะก็นะครับ เป็นรถหนึ่งคันนะฮะโหแต่กล่องใหญ่ไม่เลือกเวลาเลยเราก็ลุ้นแทบตายนะครับว่าจะมีคันไหนโผล่มาอีกนะฮะ สำหรับกับกล่องใหญ่เฉกเช่นนี้แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าก็ได้รถ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ารถที่ผมสั่งมานั้นเป็นรถอะไร นะครับ นะฮะเป็นรถ นอกแพ็คนะฮะเป็นรถนอกแพ็คนะครับ ก็ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นะ ก็ออกมาแล้วนะครับก็เป็นรถนอกแพ็คนะครับคันหนึ่งนะครับ เป็นรถกระบะนั่นเองนะฮะเป็นรถกระบะอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันให้ชัดๆกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นรถอะไรนะครับรถคันนี้นะครับเป็น รถเหล็กนะครับ Hotwheels นะครับเป็นจากการค้นคว้าหาข้อมูลเบื้องต้นนะครับรถคันนี้นะครับอยู่ในแพ็คของ Shop Track นะครับที่เป็นแพ็คสีเหลืองๆเลยนะครับประจำปี61นะครับ นี่แพ็คแบบนี้เลยครับแบบรูปครับผมนำมาจากเน็ตนะฮะนะครับก็สวยครับจริงๆแล้ว Subaru นะครับ BRAT ของงาน Hotwheels นะครับทำออกมาหลาย ตัวแล้วนะครับหลายสีหลายคันแล้วนะครับในแต่ละปีละปีนะครับ ก็สวยสดงดงามอีกหนึ่งคันนะครับที่ให้รายละเอียดมาครบๆนะครับทั้งท้องเหล็กล้อยางนะครับ ส่วนข้อมูลรถจริงนั้นนะฮะข้อมูลรถจริงที่ผมได้ ค้นคว้าหาข้อมูลมานะครับเบื้องต้นครับ Subaru นะครับ BRAT นะครับเป็นรถกระบะที่ผลิตโดยบริษัท Subaru นะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ทำเพื่อนะครับ ส่งออกอย่างเดียวนะฮะไม่เคยถูกขายในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ BRAT ได้รับการออกแบบในปี 1977 นะครับเพื่อตอบสนอง ความต้องการที่ดีนะครับสำหรับรถกระบะในสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับคู่แข่งในตอนนั้นก็จะมีทั้ง Mazda นะครับ Nissan Toyota ผลิตในช่วงปี 1978 จนถึง 1994 เป็นกระบะลักษณะ Utility Coupe 2 ประตู นะครับ เป็นรถ 2 ประตูเครื่องยนต์มีแบบ 1.6 ลิตรนะครับแบบ รหัสเครื่อง EA 71 H4 นะครับกับ 1.8 ลิตรนะครับ EA 8S 81 นะครับ H4 นะครับ เกียร์ manual 4 speed และ 3 speed สำหรับเกียร์ออโต้ นะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อทุกรุ่นนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 1.8 นั้นเป็นเครื่องยนต์ที่มีการติดตั้งเทอร์โบชาร์จนะครับ ก็จะได้แรง 94 แรงม้านะครับ นั่นเป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับ ที่ผมหยิบยกมานะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับ ในปัจจุบันก็ยังมีการนำมาดัดแปลงนะครับ เป็นออฟโรดนะครับ เพื่อใช้ในการแข่งขันลุยโคลนต่างๆ หรืออาจเอาง่ายๆ คือเพื่อนๆพี่ๆอาจจะเคยเห็นรถที่เป็นของเล่นนะครับ พวกรถบังคับวิทยุที่เป็นออฟโรดล้อโตๆแบบนั้นนะครับ นั่นนะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของBRAT นะครับ Subaru นั่นเองนะครับ ก็เป็นสายลุยนะครับที่ทำมานะครับ มาดูรายละเอียดสำหรับงาน Hot Wheels กันเลยดีกว่าว่า ให้มายังไงนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นการเพ้นท์นะฮะ เป็นรูปไฟเลยคู่แบบนี้นะครับ ตัวรถเป็นสีเหลืองนะครับ สวยสดงดงามนะครับ บนฝากระโปรงมีการ แต้มนะครับ มีการทำลายบนฝากระโปรงนะครับ มีฮูดเหมือน เป็นรูระบายอากาศนะครับ กระจกใสนะครับ ด้านขวานะครับทำเหมือนมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เขียน แล้วก็มีคำนะครับว่าชูบี้นะครับออฟโรดในแพ็คเขาบอกว่าเป็นรถ shop นะครับ เป็นรถ shop truck นะครับ เป็นรถกระบะบรรทุกของร้านค้านะครับ ประมาณนั้น4x4 นะครับซูบารุแล้วก็มีสัญลักษณ์ BRAT นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ ด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับมีการแต้มไฟท้ายนะครับ แล้วก็มีเขียนว่านะครับซูบารุนะฮะเดี๋ยวเขียนว่าอะไรเอ่ยนะครับ ก็จะมีเขียนว่า ซูบารุตรงนี้นะครับ รายละเอียดนะครับ 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้ออย่างที่ผมบอกไปนะตอนแรกนะครับ BRAT นั่นเองนะครับ เบาะนะครับ มีเบาะนะฮะ นี่นะครับเบาะนะฮะรุ่นนี้นะครับจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีเบาะอยู่ด้านหลังแบบนี้เขาบอกว่าเป็นการหลบเลี่ยงภาษีอะไรของเขาเนี่ยแหละสักอย่างหนึ่งนะครับ นั่นคือข้อมูลนะครับล้อยางนะครับแหมเป็นเงินเงินเลยนะครับ สีเงินเลย นะครับสะท้อนแสงกันเลยทีเดียวนะครับล้อยางลายสวยงามมากนะครับ ใต้ท้องรถเป็นเหล็กนะครับ อย่างที่บอกรุ่น Subaru BRAT นะครับ Hot Wheels นะฮะ นะครับคันนี้ผลิตใน Made in Thailand นั่นเองนะครับ ก็สวยครับสวยดีนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่ชอบเก็บรถ สายกระบะเนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะครับที่จะเก็บมันนะครับสำหรับเจ้า Subaru BRAT 4 wheel คันนี้นะครับ วิ่งลื่นๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นล้อยางนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ การรีวิวของช่อง Latte toy นะครับของผมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ หรือคอมเมนต์มาบอกการพูดคุยกันเกี่ยวกับรถเหล็กนะครับ ว่าใครมีคันไหนที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับ หรือ อยากจะให้ผมรีวิวคันใด ๆ อีกนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผิดพลาดประการใดช่วยเสริมเติมแต่งกันเข้ามาได้นะครับสำหรับช่อง Latte toy รับฟังความคิดเห็นนะครับของทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันหากถูกใจกันนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับว่าผมจะนำรถเหล็กคันไหนมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นักสะสมรถเหล็กได้รับดูรับชมกันอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับเจ้า Subaru BRAT คันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน การรีวิวครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวนะครับ สวัสดีครับ สีเหลืองสวยงามรถกระบะบรรทุก Subaru BRAT 4 wheel